อีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้วเนาะ ปีนี้ก็สาหัสเลยใช่ไหม เหนื่อยมากเลยใช่ไหม แต่ยังสู้มาได้จนถึงสิ้นปีนะ อดทนมากเลย เก่งมากด้วย สักวันมันจะเป็นวันของเรานะ วันนี้อาจจะแย่มาก อาจจะเหนื่อยมาก และอาจจะหนักมาก แต่เรายังสู้ใช่ไหม เรายังสู้อยู่ใช่ไหม เก่งมากเลยรู้ไหม หวังว่าปีหน้า คงจะเป็นวันที่ดีของเราบ้างเนาะ อีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้วเนาะ ปีนี้ก็สาหัสเลยใช่ไหม อีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้วเนาะ ปีนี้ก็สาหัสเลยใช่ไหม เหนื่อยมากเลยใช่ไหม แต่ยังสู้มาได้จนถึงสิ้นปีนะ อดทนมากเลย เก่งมากด้วย สักวันมันจะเป็นวันของเรานะ วันนี้อาจจะแย่มาก อาจจะเหนื่อยมาก